สวัสดีครับวันนี้นะครับ ผมจะมา แจ้งรายละเอียดนะครับ สำหรับการใส่เจ้า ล้อโตนะครับ Z900 เข้าไปใน Z400 นะครับ มาเริ่มจากตัวล้อนะครับ เปิดแฟลชหน่อยหนึ่งนะครับจะได้เห็นชัดๆตัวล้อนะครับเป็นล้อ Z900 นะครับ ล้อ Z900 นะครับความกว้างอยู่ที่ 5.5 นิ้วนะครับ ทำอะไรไปบ้างนะครับสำหรับที่จะยัดมันเข้าไปอยู่ใน Z400 ได้นะครับก็อันดับแรกเลยครับก็คือด้านนี้ครับ นี่ นะฮะ เจ้า นี่ครับ ดุมสเตอร์ ของ Z900 นะครับผมไม่แน่ใจว่าของ 650 ใส่ได้เปล่าแต่ว่าจานเนี่ยจาน 650 นะครับเอามาใส่ได้พอดีนะครับจานตัวนี้ ลองเป็นขนาดที่ใส่โซ่เบอร์ 520 นะครับถ้าเป็นจาน Z เลยมันจะเป็น 525 นะครับต้องไปกลึงล้างบ่าฟันนี่อีกนะครับแต่ถ้าเป็นของ 650 ก็จะเอามาใส่ได้เลยเพราะมันจะเป็น โซ่เบอร์ 520 อยู่แล้วนะครับ เริ่มต้นด้วยนี่ครับบ่า นะครับเดิมมันจะสูงกว่านี้นะครับมันจะประมาณออกมาอีกก็ล้างลงไป 10 มิลครับ ถอดเจ้าหลัก นี่ออกนะฮะ แล้วก็เอาไปกลึงออกตัวนี้นะครับ เอาลงไป 10 มิลนะครับกลึงมากกว่านี้ไม่ได้นะครับมันจะบางเกิน ความแข็งแรงมันจะไม่มีนะครับ ส่วน กลึงตัวนี้ นะครับ10 มิลนะครับแล้วก็ มากลึงบ่าตัวนอกนี่นะครับ ลงไป ผมไม่แน่ใจว่ามันกี่มิลแต่ว่า ให้เกือบถึงลูกปืนนะครับเหลือไว้ประมาณ2มิลให้เกือบถึงลูกปืนตัวใน นะครับแล้วก็ มองเห็นไหมฮะนี่ บูทนะครับ นะฮะบูทนี่ฮะ บูท สร้างใหม่นะครับกลึงใหม่ ใช้แค่5มิล นะครับ แค่นี้ฝั่งนี้นะครับ ใช้แค่5มิลนะฮะนี่นะฮะ แสงไปไม่ถึงข้างในนะครับนี่ความตรง นะครับ ก็เท่านั้น ข้างในนะครับไม่ได้ยุ่งอะไรกับตัวล้อเลยนะครับไม่ได้กลึงตัวล้อไม่ได้แบริ่งอะไรทั้งนั้นเลยนะครับตัวล้ออยู่เฉยๆธรรมดาปกติทำแค่ตัวดุมสเตอร์นะครับข้างนี้ แล้วก็มาดูข้างนี้นะครับ ข้างจาน นี้เราอาจจะมองเห็นนะครับว่ามันห่างนี่นะ เนี่ย นี่นะ ห่างประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ มาข้างนี้ครับ ข้างจานนะครับข้างจานเนี่ยผมกึง ที่ล้อตัวนี้ล้อที่ล้อแล้วครับเพราะว่ามันจะมีบ่าล็อกจาน นะครับมันจะมีบ่าล็อกจานมาซึ่งจานตัว650นะครับ ขามันจะแคบ ตัวจานตัวนี้ฮะมันจะแคบงั้นก็ไปกึงล้างบ่าออกนะครับ ไม่ได้อุดล้อและเจาะรูใหม่เพื่อใส่จานนะครับนี่นะฮะดูชัดๆนะผมใช้สไลด์จานเอา นะครับ ใช้สไลด์จาน ให้ตรงเดิม นะครับแต่ว่าสไลด์ขยับ นะครับ ก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับแม็กนอกจากล้มบ่าตัว กันจานเฉยๆ นะครับ เพราะฉะนั้น ล้อเราไม่ยุ่งอะไรเลย ถึงผมจะเลิกใส่ จะขายต่อไปใส่ Z900 เหมือนเดิมมันก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับไม่ต้อง เพราะไม่มีการทำอะไรเกี่ยวกับตัวล้อนอกจากบ่าจานแค่นั้นนะครับส่วน จานก็บอกไปแล้วนะครับก็คือสไลด์รูเอาแบริ่งสไลด์รูนะครับ แล้วก็มีบูทข้างนี้นะครับ บูทข้างนี้ก็คือเอาของเดิมที่เคยอยู่ข้างนู้นข้างดุมสเตอร์นะครับ เอามาใส่ข้างนี้แทน นะครับฝั่งนู้นครึ่งใหม่ใช้ความหนา5 มิล นะฮะฝั่งนี้ย้ายเอาของอันนู้นมาใส่ก็ไม่ต้องทำไปยุ่งอะไรกับ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับขาปั๊มเลยนะครับปั๊มก็ใส่ได้เลยนะครับบางคนบอกเอ้าขยับบูทเข้าไปปั๊มมันก็ขยับเข้าไปอีก ถูกไหมฮะจานมันก็จะใกล้ปั๊มเข้าไปอีกก็ไม่เกี่ยวนะครับเพราะปั๊มตัวนี้มันเป็น ปั๊มสองสูบข้างนะครับ อยู่ข้างเดียว นะครับปกติไม่ได้เป็นปั๊มแต่งพวกปักข้างหรือ4 pot ซิ่งอะไรอย่างนั้นนะครับเพราะว่าพวกนั้นต้องหา center กลางจานให้ได้เพราะว่าลูกสูบมันบีบสองข้างนะฮะ เสร็จแล้วขยับเข้าไปบางคนก็บอกว่าอาจจะคิดนะฮะอาจจะคิดว่าอ้าวแล้วตัวเซนเซอร์ ABS นะก็คือตัวนี้ นี่นะ นี่นะครับ มันก็จะยื่นไปใกล้จานใช่ครับยื่นเข้าไปแน่นอนแต่ว่ามันไม่โดนนะครับเดิมมันก็ไม่โดนอยู่แล้วแต่ผมใช้รองตัวนี้ นี่นะฮะ นี่ ลองแหวน นะครับ ลองแหวนเข้าไปตัวหนึ่ง นะฮะตัวลิ้นเซ็นเซอร์มันก็จะห่างนี่ฮะ มองเห็นไหมฮะเนี่ยมันก็จะห่างออกมาอีก นะครับไม่โดนแน่นอนนะครับ แค่นี้ครับขาไม่ได้ไปกึงอะไรมันไม่ได้ไปแบริ่งออกเลยนะครับ ขาปั๊ม นะฮะก็จบแค่นี้นะครับยางผมใช้180 55 17นะครับ บางท่านจะสงสัยว่าอ้าวแล้ว มันหนักมันหน่วงมันวิ่งออกไหมนะครับอันนี้เป็นปัญหาโลกแตกนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยใส่แล้วมโนนะฮะ แล้วมโนนะครับผมจะบอกไว้เลยว่าน้ำหนัก ล้อที่ใหญ่ ที่มีขนาดกว้างกว่าเนี่ยมันไม่ได้หนักจากเดิมไปเท่าไหร่เลยครับเพราะว่าดุมเนี่ยดุมกลาง นะครับของ Z400 มันกว้างกว่านี้นะฮะมันใหญ่กว่านี้ นะอันนี้เล็กกว่า แล้วก็รวมมาถึงดุมสเตอร์ด้วยที่ ของ Z400 เดิมเนี่ยมันกว้างกว่าใหญ่กว่านี้ นะครับ ข้างในเป็น ล็อกไอตัวล็อกลูกยางการกระชากอะฮะลูกยางกระชากนะครับ ของ Z400 นี่6ตัวด้วยซ้ำของ Z900 นี่แค่4ร่องเองนะครับ แล้วก็มีขนาดที่เล็กกว่ากัน อย่างเห็นได้ชัดครับ เล็กกว่ากัน ความกว้างนะหมายถึงความกว้างครับขนาดเล็กกว่า นะครับ ยกดูแล้วเบาฮะ ยางก็เช่นกัน ไม่ได้หนักกว่าของเดิมเท่าไหร่เลยนะครับ นะยางนะแค่อาจจะเป็นเพราะว่า ดูว่ามันใหญ่ รอบมันต้องกว้างกว่า รอบกว้างกว่ากันนิดเดียวครับไม่เยอะเลยนิดเดียวเอามาตั้งคู่กัน นิดเดียวจริงๆครับเพราะว่าของเดิมเป็น150 60นะครับอันนี้มันเป็น180ก็จริงแต่ว่ามันแค่55ซีรีส์มันจะบางนะครับ ส่วนสเตอร์หลังเนี่ยผมใช้เป็นเบอร์ขยับจากเดิมมาครับมาฟันหนึ่ง นะฮะขยับจากเดิมมาฟันหนึ่งเพิ่มมาฟันหนึ่งเดิมมา41นะครับก็ใส่เป็น42นะฮะมันก็เลยจะต้องล้อมันก็เลยจะดึงไปข้างหน้าหน่อยนะครับเพราะว่าจานมันใหญ่ขึ้น นะฮะ มันก็เลย แน่นๆนิดนึงนะครับแต่พอดีพอดีถ้ามันถอยออกมากว่านี้ได้หน่อยมันก็จะห่างอีกนิดนึงห่างจาก ฝั่งโซ่ห่างจากฝั่งอาร์มข้างนู้นนะฮะนิดนึง แล้วก็เรื่องของการขี่ที่ผมทดสอบลองขี่ดูยังไม่ได้ไปลองเข้าโค้งหนักๆนะครับแค่ลองยูเทิร์น จากที่เคยขี่ปกติก็ลองทำแบบปกติมันก็ปกติครับไม่มีอะไรต่างจากเดิม ความเร็ว ต้น นะครับ ไม่ตกนะครับ ไม่ตกขยับสเตอร์เข้ามานี่ไม่ตกครับ ล้อไม่ได้หนักกว่าเดิมเท่าไหร่เลยนิดนิด การันตีได้เลยว่านิดๆครับ ผมลองขี่จนถึง150กว่าๆนะครับรอบที่ขึ้นไปหลังจากนั้นผมไม่นี่ละไม่ขี่ไม่ถึงนะครับเพราะว่าทางที่ขี่มันสุดก่อนเจออย่างอื่นแล้วก็ไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจ ออกไปถ่ายนะครับพอดีว่าไปซื้อกับข้าว แล้วก็เลย ลองขี่ดูลองเทสดู นะฮะก็เท่านั้นฮะเท่านี้ไม่ใช่เท่านั้นเท่านี้นะครับมีแค่นี้ครับ รายละเอียด ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมานะฮะวันนี้ก็มีข้อสงสัยอะไรก็ทักมาถามได้นะครับผมจะบอกให้นะครับ แค่นี้เองครับ อย่าเป็นทุกข์ครับแล้วก็สำหรับคนที่ ฝากไว้ด้วยสำหรับท่านที่ยังไม่เคยได้ลองใส่ นะครับแล้วท่านไปวิจารณ์ มันจะไปเกิดเรื่องการดราม่ากันไปนะครับอย่าทำเลยครับ บางทีท่านฟังนั้นมานี่มาแล้วท่านก็ไปให้แสดงความคิดเห็นกับคนอื่นว่าอย่าไปใส่เลยมันหนัก วิ่งไม่ออกนะครับอันนี้ผมการันตีว่าไม่ใช่นะฮะมันไม่ได้หนักขนาดนั้นแล้วก็ไม่ใช่ว่าวิ่งไม่ออกนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าใช่ครับยางมันแพง ใช่ครับยางมันแพงแต่มันก็ ใช้ได้ยาวสำหรับผมเนี่ยรถมันไม่ค่อยได้ใช้ อาทิตย์หนึ่งอาจจะขี่ทริปสักทีหนึ่งทริปแค่100 โลสั้นๆไม่ยาวนะครับผมก็มีนู่นอีกเจ้า X-Max ที่ใช้ประจำวันนะครับไอ้นั่นก็ประจำวันก็จริงแต่ก็ไม่ได้เยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นสำหรับผมว่า เปลี่ยนทีเดียวแต่ว่ามันก็ได้นานนะฮะมัน ใช้ได้นานนะครับอย่าไปซีเรียสถามว่า บางคนอาจจะถามว่าเอ้าแล้วทำไมไม่ซื้อรถที่มันซีซีเยอะไปเลย นะครับล้อโตๆถ้าอยากได้ล้อโตๆก็คือผม รถยิ่งซีซีเยอะยิ่งกินน้ำมันเยอะนะครับ แล้วรถตัวนี้จริงๆผมก็ไม่ได้ชอบนะฮะเผอิญว่าผม เอาของน้องมานะน้องไม่ได้ขี่แล้วพอลองขี่ไปเที่ยวทีแรกๆที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยลองขี่ดูว่าเราชอบไหมเลยมันขี่สนุกดีครับ นะสำหรับขี่ทริปขี่ไกลๆมันก็โอเคดีอยู่นะครับผมก็เลยแต่ว่าล้อหลังมันดูเล็กๆนะดูไม่ค่อยแน่นไม่ค่อยเต็มก็เลยจัดการใส่ล้อหลังเข้าไปเปลี่ยนล้อหลังให้มันใหญ่ขึ้นก็จบครับ นะจบเท่านี้นะครับอย่าไปกังวลครับ มีนะครับช่างที่เขารับทำ เขาทำมาหลายปีแล้วเขาก็พยายามพูดพยายามบอกหลายๆคอมเมนต์หลายๆอันที่ว่ามีคนถามนะครับเรื่องหน่วงเรื่องหนักเรื่องวิ่งไม่ออกอะไรเขาก็ชี้แจงไปแล้ว นะครับว่ามันไม่ได้หนักมันไม่ได้หน่วงขี่ได้เหมือนเดิมแต่เราวิตก ไม่เชื่อแต่ไปถามเขานะก็ฝากไปให้คิดแค่นี้นะครับขอบคุณครับ